สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ การยืดผมก็จะเป็นผมธรรมชาติ ที่มีความอ่อนแอนิดหน่อย กลางๆ ไม่ได้แข็งแรงมาก แต่ก็ไม่ได้อ่อนแอมาก แต่ก็จะหยิกฟูตรงโคนนิดหน่อย ปลายก็ยืดกันเราประจำก็จะมีความตรงอยู่ ผมแบบนี้ก็จะ ยืดง่าย ไม่ต้องระวังระวังอะไรมากมาย แต่ขั้นตอนการทำก็ยัง ต้องบำรุง ต้องดูแลเป็นพิเศษเหมือนเดิม ทุกขั้นตอนการ ก่อนยืดหลังยืด หรือระหว่างการยืด ยังต้องดูแลเป็นพิเศษเหมือนกัน เห็นว่าคุณลูกค้าช่วงโคนนี้หยิก หยิกมากนะ ก็ใส่ครีมที่โคนเลยนะ การใส่ครีมแล้วก็ใส่เฉพาะโคน ช่วงปลายเมื่อมันตรงอยู่เราก็ต้องใส่เข้าไปนะครับ เพราะว่าจะให้เกิดผมเสียได้ เราดูว่าปลายเขาตรงอยู่ไหม ถ้าไม่ตรงก็ใส่ได้ แต่ต้องใส่หลังจากใส่ครีมโคนตรงโคนเสร็จนะ เพราะช่วงโคนเขาจะมีความแข็งแรงกว่าก็ใส่ไปก่อน ช่วงปลายก็จะ เพิ่มเติมทีหลัง ก่อนทำการล้างสักสิบนาที ได้นะครับ อันนี้ผมไม่เคยทำสีมันจะยืดอย่างเดียวครับ เป็นลูกค้าขาประจำ ยืดมาแล้วประมาณเก้าเดือน แต่ผมมีลักษณะเส้นเล็ก ถ้าผมลักษณะแข็งแรงเราก็ไม่ต้องไปเพิ่ม ตัวบำรุงมากมายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่ตรง เราจะไปบำรุงช่วง หลังจากยืดเสร็จ มันจะได้คุณภาพที่ดีกว่า จะเป็นการฟื้นฟูผมทีเดียวไปเลย แต่ถ้าผมแห้งเสียทำสีมาก็เราก็สามารถ บำรุงทุกขั้นตอนเลยใช้ได้ทุกขั้นตอน ป้องกันการแห้งเสียไปในตัว ยายืดนะครับเราไม่ต้อง มีอะไรมากมายมีแค่ตัวแข็งแรงกับอ่อนแอพอสองอย่างพอนะฮะแล้วก็ใช้ผสมเอามิกเอา ดูสภาพเส้นผม แล้วก็ผสมเอา ต้องหมั่นเรียนรู้จะรู้ว่าผมสภาพผมแข็งแรงผมเส้นเล็กเส้นใหญ่เป็นยังไง จะได้ลงยาให้ถูก ศึกษาเรียนรู้เยอะๆนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ เก่งนะฮะ ก่อนอื่นก่อนแรกเลยต้องดูผมให้ออกก่อนว่าผมเส้นเล็กเส้นใหญ่ผมเสียผมแข็งแรงยังไง ผมยืดได้ยืดไม่ได้ต้อง เช็คให้รู้เรื่องก่อนดูให้ขาดก่อน ไม่เช่นนั้นงานเราจะไม่ได้ดี แล้วก็ใส่เฉพาะช่วงที่มันหยิก ใส่ไปเลย ถ้าผม อ่อนแอแล้วก็สามารถระหว่างการล้างผมแล้วก็บำรุงได้นะครับไปล้างแล้วก็เอาบำรุงก่อนแล้วค่อยมาหนีบ มาเป่ามาหนีบ ไม่ผิดครับใช้ทุกขั้นตอนการบำรุง ผมแข็งแรงก็ใส่ได้ แต่ไม่ควรเลยคือเชื่อมแกนเชื่อมแกนนี่ผมแข็งแรงอย่าไปใส่นะฮะ แต่ตัวเชื่อมแกนนี่ถ้าผมแข็งแรงอย่าไปใส่ถ้าใส่เข้าไปแล้วผมจะคืนตัวแล้วจะ ยืดไม่ได้ยืดไม่ตรงนะครับ ตัวเชื่อมแกนจะเข้มข้นมากกว่าทุกอย่าง เราใส่ครีมมาได้ ยี่สิบนาทีแล้วก็จะมาเช็คผมดูว่า ผมมีความยืดหยุ่นหรือยัง จับมาหนึ่งเส้นนะครับการเช็คยืด เส้นเดียวพอเช็คง่ายดีแล้วก็ดึงดูครับดูก่อนว่า เส้นผมมันเหยียดตรงไหมถ้าเหยียดตรงก็แสดงว่ายืดหยุ่นได้ครับผมมีการเหยียดตรง ลองดึงดู มีความยืดหยุ่นแล้วนะ แสดงว่าผม มีความยืดหยุ่นแล้วพอที่จะยืดได้ แต่บางเส้นก็ยังคดอยู่ก็ยังไม่ตรงดีฮะสังเกตดูก็เป็นคดๆอยู่ ดึงดู ก็ยังไม่ตรงดี ถ้าดึงแล้วผมไม่เหยียดตรงก็ต้องรอไปก่อนนะฮะ อีกสัก ห้านาที เช็คอีกรอบหนึ่ง เราก็จะนำลูกค้ามาล้างหลังจากที่เช็ค ได้ว่าผมลูกค้าเนี่ย มีความยืดหยุ่นนั้น ล้างตั้งแต่หน้าผากเป็นท้ายทอยล้างให้เกลี้ยงนะครับ ล้างจนหมดฟอง อย่าให้เหลือค้างนะครับ เพราะว่ายายืดเนี่ยจะยังทำงาน ไปเรื่อยๆถ้าเกิดล้างไม่สะอาดนะครับ จะทำให้ผมลูกค้าเนี่ยแห้งเสียได้ถ้าเกิดว่าล้างไม่สะอาด ก็ต้อง ดูแลดีๆล้างเกลี้ยงๆ แล้วก็นำสเปรย์มาฉีด ผม เพื่อป้องกันความร้อน ระหว่างการหนีบ หลังจากที่นำลูกค้าไปล้างกลับมา เป่าให้แห้ง นี่ก่อนที่จะทำการหนีบ ต่อไปก็ทำการหนีบนะครับ หนีบย้ำๆที่โคนนิดนึง จะทำให้ผมตรงสลวยเป็นเงางาม หนีบ ไปทุกๆช่อนะครับ แบ่งผมมาหนีบทีละเซนทีละเซนนะฮะไล่ไปทุกช่อตั้งแต่ท้ายทอย ยันทั้งหัวเลย การหนีบก็ระวังหัวลูกค้าอย่าเข้าใกล้หัวลูกค้ามากนะ และอย่าหนีบแช่โคน นานเกินไปความร้อนจะระอุเข้าหนังศีรษะลูกค้า จะทำให้ลูกค้าปวดแสบปวดร้อนได้นะครับ ความร้อนก็ร้อยแปดสิบเหมือนเดิมนะฮะใช้ไปเลย ต่อไปก็จะเป็นการลงครีมโกรกยืดนะฮะ เป็นขั้นตอนที่สอง ครีมโกรกยืดตัวนี้ ใส่แบบเข้มข้นเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องอะไรผสมนะฮะ เพราะว่าตัวนี้มันถ้าเราผสมอะไรเข้าไปแล้วมันจะเป็นลด ค่าของครีมเขาลงไป มันจะทำให้ผมกระด้างนะ ตัวนี้ไม่ควรผสมอะไรสักอย่างเลยนะ ไม่ว่าตัวบำรุงเรื่อยก็แล้วแต่ไม่ควรจะผสมนะครับ ใส่สดๆเพียวๆนะฮะ จะบำรุงจะอะไรก็แล้วแต่ก็ทำในช่วงหลังช่วง หลังจากที่ล้างยาโกรกเสร็จแล้วค่อยบำรุงนะฮะ จะใส่แล้วก็ใส่ไป ตอนนี้ก็ใส่ไปเลย ใส่ในตะโคนยันปลายได้เลยครับ นี่ไม่มีผลเสียอะไร ตัวนี้ใส่ถึงหนังศีรษะเลยก็ได้นะไม่เป็นไร แต่จะให้ดีก็ไม่ควรจะถึง ใส่ step ตาม step ที่เราวางไว้ก็ได้ เฉพาะส่วนที่โดนยายืดนะ ยืดผมก็ไม่ได้ยากนะครับ ขอให้เราเข้าใจงาน ทำสบายสบายชิวๆเลย แต่ เราอย่าปล่อยปละละเลย ในช่วงเวลาที่เราใส่ยายืดนะ ตรงนั้นควรจะระมัดระวังเป็นพิเศษ ตรวจเช็คให้ละเอียด ตรวจเช็ค เรื่อยๆ อย่าปล่อย ทิ้งเวลาเป็นนานนะ เพราะผมอ่อนแอผมแข็งแรง เราก็ ไม่สามารถคาดเดาได้ มันเช็ค มันดู เราจะได้ไปใช้ ทำมาหากิน จะได้เก่งกันทุกๆคนนะครับ การทำงาน เมื่อเราไม่เป็นเราก็จะไปเดานะ เราก็ดู หลายๆช่างหลายๆ อาจารย์ที่เขาบอกเขาสอนมา เราก็ไปศึกษาเรียนรู้เอา สำหรับยายืด แล้วก็เลือกยี่ห้อที่มันดีหน่อยใช้ได้หน่อย อย่าให้มีกลิ่นแรงมาก มีหลากหลายยี่ห้อนะครับที่เราสามารถเลือกได้ หลังจากที่เรา ใส่ครีมโกรกเสร็จ หมักได้เวลาตาม ที่ต้องการแล้วเราก็นำลูกค้าไปล้างนะครับ แล้วกลับมาเป่าให้แห้ง ตามขั้นตอนนะครับ จะเห็นว่าผมลูกค้าเนี่ย เมื่อเป่าเสร็จ ก็จะมีความ ตรงสลวยเงางาม ไม่หยิกฟูเหมือนเดิมนะครับ ในขั้นตอนนี้ยังไม่ต้องยังไม่ทันได้ไดตรงนะฮะแค่เป่าให้แห้ง ผมลูกค้าก็จะเป็นเงางาม ตรงสลวย น่าสัมผัสนะ สวยงามมาก นี่ก็ผมลูกค้าเป็นผมธรรมชาติไม่เคยผ่านทำ ผ่านการทำเคมีมาบ่อยๆนะฮะ ก็แค่ยืดประจำแค่นั้น ไม่เคยทำสี ก็จะ มีความเงาสวยเป็นประกายอย่างนี้แหละครับ แล้วก็มาจัดทรงด้วยการได ให้ลูกค้าให้เหยียดตรง เงางามขึ้นไปอีกนะ เพิ่มเติมเข้าไป เสร็จแล้วก็ ใส่น้ำหอมใส่น้ำมันอะไรให้ลูกค้านะครับก่อนที่ลูกค้าจะกลับบ้าน ให้หอมนะ ให้ดูดี ก็จะเป็นการจบขั้นตอนของการยืดผมของหัวนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่างนะครับจะได้ทำคลิปดีๆมาฝากทุกๆคน มาช่วยแนะนำในการทำงาน เพื่อเป็นการ เสริมความรู้ฮะให้กับทุกๆคนในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ ท่านที่เป็นช่างฮะ ก็ไปใช้กันได้ ไม่มากก็น้อยเนี่ยเรียนรู้เพิ่มเติมเข้าไปนะครับผม
เมื่อยืดเสร็จแล้วจะเห็นว่าผมลูกค้าตรง เงาเป็นประกายเลยนะครับ สวยมาก